สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan จ้า มาค่ะ คลิปประจำเฮือน มาเด้อ ผู้ใดก็ได้ มาเด้อจ้า มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan เด้อจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอยค่ะ มา เอยสิพาฮ้องนี่ มา พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วบ่ มาฮ้องนำกันค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับ Tutaphafan จ้า นี่จ้า พาฮ้องม่วนๆ ค่ะ ออกกำลังกายกล่องเสียง คำผู้เหลือบ่เอ็ดก็ลองมาทำเบิ่งเด้อ คำมาฮ้องเอยกะ คำเบิ่งคลิปเอย Tutaphafan ก็เอาคำลาวฮ้องก็ฮ้องนำ มันสิเฮิกอันนี้เด้อค่ะ ลองเอ็ดเบิ่งเด้อผู้เหลือก็ได้ บัดนี้ก็เอยนภาฮูบกาแฟดำจ้า ฮ่า มีแฮงจ้ะ อันนี้ก็ค่อยๆ จิบไปจ้ะ <coughs> โทษหลายๆ จ้ะ มันก็ เอยก็ <coughs> นี่ค่ะ มันมีเสลดติดนำอัน นำนี่ค่ะ นำคอเนี่ย นำคอนำปอดนี่ มันก็เลยอัน <coughs> แต่ว่าหมอเพิ่นก็บอกว่าอันปลอดภัยแล้วจ้ะ บ่ได้มีอันติดเชื้อ บ่ได้ติดนานแล้ว เพิ่นก็เช็คอีก อันเอาเลือดเอยไปเช็คอีกอันอาทิตย์ที่แล้ว เอ็กซเรย์ปอดเอยก็ปลอดภัย เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้มีรู บ่ได้มีตะเลอ เพราะว่าอัน <coughs> โทษหลายๆ <coughs> คือปลอดภัย บ่ได้มีปัญหา แต่ว่าอันมันสิระคายเคือง เพิ่นบอกหั่น ปอดระคายเคือง แต่ต้องใช้เวลา เพราะว่ามันสิค่อยๆ หายไป เฮาก็ต้องอันดูแลตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ก็เพิ่นว่าค่อยๆ หายไป เฮาก็ต้องเชื่อหมอเนาะค่ะ เพราะว่าเอยก็บ่ได้เป็นนั่น บ่ได้ฮู้จักเนาะ ของพวกนี้ก็ได้ เพิ่นก็เอ็กซเรย์ เพิ่นก็เบิ่งให้เรียบร้อยค่ะ ก็อันไปอีกขั้นหนึ่งก็ค่อยสบายใจได้ว่า ทีแรกนึกว่าปอดเป็นรูเป็นเตอเด้อค่ะ เอยก็นึกว่าเอยมีปอดเป็นอันมีฮูอันที่ว่าอันเฮาก็บ่ฮู้จัก เพราะความรู้สึกเอยเป็นแบบนั้นน่ะนะ อันนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่เป็นเตอ แล้วก็ไปเช็คเลือด เช็คเลือดก็เมื่อเท่าไหร่ 2 มื้อที่แล้ว ก็ว่าปลอดภัยแล้วก็บ่มีเตอ เพิ่นว่าบ่ได้มีอัน เพิ่นเอิ้นเตอซั้น ontsteking บ่ได้มี ontsteking บ่ได้มีตะเลอแล้ว ลาวว่า แต่ว่าเฮอร่างกายมันอันผลักดันกัน เฮอมันสู้กันเอง มันค่อยๆ หายไป มันต้องใช้เวลา ลาวบอก เพิ่นก็เว้าเพื่อฟังแค่นี้ล่ะค่ะ เอยก็เล่าสู่กันฟังค่ะ ว่าเอยอันผลการตรวจแล้วสิเนี่ยค่ะ หมดภาระ หมดอันสภาพที่ว่าอันบ่ได้เป็นเตอแล้ว แต่ว่าโตเอยเพิ่นยังบ่ได้ ยังความรู้สึกเอยเพิ่นยังบ่ได้เซาเด้อค่ะ เมื่อคืนนี้เอยก็นอนก็หายใจก็เป็นฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่ เอยก็ลุกขึ้นมา เพราะว่าความรู้สึกว่ามันเหนียวๆ อยู่นำอันนี่ค่ะ เวลาหายใจมันหายใจบ่อยากโล่งสินี่ค่ะ แต่ก็ลุกขึ้นมาก็เอ๊ะ สินี่บ่ค่ะ ตบอกเซอ <coughs> แบบนี้บ่ เอยก็ได้ <coughs> ก็เลยอัน แล้วก็มานอนหลับค่อนแจ้งค่ะ ก็เลยอันมีแฮงแด่ อันนี้ก็เว้าให้ฟังแบบอันกินกาแฟนำเนาะค่ะเนาะ เว้าให้ฟังนำ ก็อันสภาพแวดล้อมอันทั่วไปเนาะค่ะเนาะ การเจ็บป่วยแม่นบ่ การเจ็บป่วยมันก็ใช้ระยะเวลายาวนานอยู่ แต่ว่าถ้าผู้เหลือเป็นแล้วหายไวก็บ่ได้มีอันตะเหลือค้างไว้ก็ โอ้ โชคดีขนาด เอยก็ว่าซั่นนี่แหละ เอยแฮ่งใส่ให้ฟังเด้อค่ะ แบบสไตล์เอย Tutaphafan กินกาแฟนำแล้วก็เล่าสู่กันฟังเนาะ เอา ส่ำนี้บ่จ้ะเนาะ